สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ Matong Channel จะมาทดลองเล่น อาร์ โอ วี ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นในตำแหน่ง Carry ตำแหน่งที่ได้ในวันตานี้เป็น Carry นะครับ ผมจะเล่นสลิม โอ้โห แบนไปแล้วนะครับ แบนไปสี่ตัว ตัวแรกผมเป็นลุงอีกนิด เอาไง ฝั่งนู้นจะเลือกตัวไหนดี สองตัวแรกครับ ดาบตัวมาแล้ว โอ้โห มาแล้วครับ มอทอตัวที่หนึ่ง เทวนาถ เทวนาถจริงๆด้วย มาครับ จะเล่นอะไรดี อ่า ผมกดสลิมมา ตามที่มานี่ครับ ผมจะเอาสลิมฟาร์มนะ ตานี้ รอดูได้เลยครับ จะปาหอกแม่นไม่แม่น หอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับผม มา มาแล้ว อารัมมา มาช่วยจับหน่อย กันอาริส ให้กันสลิม
Welcome to Arena of Valor.
มา มาเริ่มเกมกันแล้วครับผม
Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
เดี๋ยวขอปรับ ปรับตั้งค่านิดนึงนะฮะ เพื่อให้ง่ายต่อการเล่น
Prepare to engage.
มาเรามาเริ่มจากบัฟฟ้าก่อน มา บัฟฟ้าจะเกิดในนาทียี่สิบหก ยี่สิบหกวิ เราอัพท่าหนึ่งนำก่อน มา มาแล้วปาหอกไปแล้วก็สับซอย ซอย ซอย โห ซอยไปครับ ยีน่ามาช่วยกันบัฟนิดนึง ซอยไปเรื่อยๆ หาหอกที่นิดนึง อ่ะ อ่า ค่อยๆฟาร์มตัวเล็กไปเรื่อยๆครับ ฟาร์มป่า อ่า เช็ค ฟาร์มได้ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ
Retreat!
Fire at will!
มา
Relax! You could totally trust me.
มากลางไปไหน ขอ creep กลาง wave กลางแล้วกัน หอกที wave กลางนะเอา
First blood!
first blood ไวโอเก็บเตียวเซียนไปเรียบร้อยแล้ว
Penny for your thoughts.
ฟาร์มเอาเอาหอกวืด
Retreat!
An enemy has been defeated.
โดนมา buff แดงต่อ
Retreat!
อัพรองเท้าตีไวเลย เรายังไม่ขึ้นของป่าชิ้นที่ใหญ่ที่สุด กลางโอ้โห
Slimz, at your service.
เฮ้ย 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 เอาโดนกลับ โดนจับเฉยเลย buff แดง
I need backup.
โอ้โหทำให้เราฟาร์มช้าไปเลย
Oh!
อ่ะอันตีมาละ
I need backup.
ปึ๊บขอนกแล้วกันปาลันเช็คป่าให้หน่อย เช็คปลาหน่อย เช็คปลาหน่อย เอาโดน โดน
Time to collect.
นี่ นี่นี่ เป็นไง
I need backup.
โอ้
I need backup.
ไม่ได้อะไรเลย ไปมังกรต่อ มาเพื่อนมามังกร
You gotta roll with the punches, son.
เอาไม่มีใครมา support เอาเตียวเซียนไปไหนเพื่อน เอาเพื่อนเป็นอื
You have defeated an enemy.
ม มาฟาร์มกันไปต่อเรื่อยๆ wave กลาง ขอแย่ง wave กลางไปก่อน เข้าฟ้า ต่อ เอาหอกพลาดอีกแล้ว
Slim's out!
An ally has been defeated.
ไม่สน คู่เลยหอกร้อยเปอร์เซ็นต์
Strictly business, nothing personal.
ฟาร์มไปของฟ้าก่อน เก็บ creep ตัวเล็กไป ไปวีน่าเพื่อน เออ มาช่วยกลาง เอาอุ้ยไม่โดน
That'll cost you!
An ally has been defeated.
โดน creep เฉย เอาเข้าเลยเพื่อน
Penny for your thoughts.
เดี๋ยวตามอ๋อไม่มา เราอัพของป่าให้หมดก่อน มา ได้รองเท้าตีไว้แล้ว ยิง ยิง หอกไป หอกไม่โดน มาเพื่อน เพื่อน เอาเลย เอาเลยมา
Payback time!
มามาโอ้ย โดน passive เตียวเซียน เฉย
Spit out!
An ally has been defeated.
เอาโอ้ตาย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 
I need backup.
หอกไปอีกรอบนึง มา มา มาเก็บนกต่อ
I need backup.
ไวโอเราตายเฉยเลย
Relax! You could totally trust me.
โดนอะไรวะ
I need backup.
อ่า มาเอา buff แดงก่อน
Fire at will!
สวย
Oh,
I need backup.
That'll cost you.
บ่ะ เอาข้างล่างมีศึกข้างล่างมีประเด็นมาเราต้องไปข้างล่างมีประเด็น มีประเด็นใช่ไหม วืดอีกแล้ว
Time to collect.
นี่ เทวนา
I need backup.
หอก เราตีป้อมป้อมซอยไปซอยป้อมไปเรื่อยๆแล้ว
Your team has destroyed a tower.
นี่เรียบร้อย หอกไปอีกรอบนึง
An enemy has been defeated.
มา เซฟิตมาดิมาดิ
An ally has been defeated.
อืมเอาดีเอาดีอืมเอาดี อ่ะ อืม ต่อเพื่อนเอาดีมาเซลฟิตเอาดีเอาดีเรียบร้อยไหมไม่ตายเว้ย
An enemy has been defeated.
เอาตาย เอาลำ หนีหนีถอยถอยถอยเพื่อนถอยพอแล้วถอยแล้ว มันกดเกิดมา มันอยู่ป่านี้นี่เอาไม่โดน สวยเลยแช่แข็ง ไม่ตายเออไม่ตาย อ่ะออกเสร็จ แล้วนี่ก็
That'll cost you.
An ally has been defeated.
มาดิเตียวเซียนมึงมามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอหอกกูแน่ โดนติดพาสซีฟมันถ้าโดน เอา เดี๋ยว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 
Penny for your thoughts.
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวมึงเจอเอ้ามึงห้าวอ่ะมึงเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมึงห้าวมึงห้าวเดี๋ยวโดน
Oh.
Kratos has been defeated.
เออสลิม เห็นแล้วเทลเทลมึงมา
Relax! You can totally trust me.
เอาดิเตียวเซียน มึงมึง ไม่โดนว่ะ
I need backup.
ขอบูก่อน
I need backup.
มานาจะหมด
Oh.
เอาเพื่อนมี ประเด็นเหรอมอทอส
Has been defeated.
มอทอส
An enemy has been defeated.
An ally.
Ally has been defeated.
หอกไปนี่ นี่ตี นี่เรียบร้อย
You have defeated an enemy.
มึง เอาดิเทลมา เซลฟิตนี่ต้องมามึงเจอจีแน่อย่างนั้นแหละตีป้อมไป มาแล้วเว้ย เอาชิบหาย
Your team has destroyed a tower.
ไป ถอยเลยไปเอามังกรเล็กดีกว่า
Slimz out! You gotta roll with the punches, son!
ไปทำบนต่อ
Your team has destroyed a tower.
เอาไหมเอาไหม โอ้เซลฟิส
You have been defeated.
สวยเลยกู หา
Price must be paid.
An enemy has been defeated.
นี่ เจอยีน่าลำใส่
An enemy has been defeated.
นี่ เจอไวโอกี้ มาเรียบร้อยผมตายอยู่ลืมไป เฮ้โดนเซลฟิสเสียบเมื่อกี้ตายเฉยเลย ฮู้น่าจะถอยตั้งแต่แรก ไม่น่าห้าวเลย
We are open for business.
I need backup.
ไปลุยต่อเรา
On my way!
เก็บ
I'm coming to help!
มาสอยเท้ายึกยิกไปละ ก่อนนี่ สอยเท้ามา อืม
An enemy has been defeated.
Slims, at your service.
บับแดงทอ ขีพันสอง
Rally!
ไป
Oh.
ขีเก้าร้อย ไปเก็บตังค์ไปเรื่อยๆอ๋อ
My abilities are on cooldown.
เกมเจอแน่ เอาหอกไปไหนวะ
Hold on!
หอกไปไหนก็ไม่รู้
Oh.
บนบนเพื่อนบนบน บน
I need backup.
บนเหมือนจะมีประเด็นนะ เอามอทอสมอทอสเอาหายวืดใกล้แค่นี้ยังไม่โดนหา มาดีเพื่อนเออสวยอารัมจับมัน
Ultimate.
มาเซลฟิส
Fire at will!
มาดิเซลฟิสมามา ที่แล้วมึงเสียบกูไป มาเซลฟิส อยู่ไหน
Penny for your thoughts.
ไปเพื่อนไปดันกลางเดี๋ยวผมทำบนต่อ ไป ซอยป้อมไป มาตีมี่ตีมี่ผมมีบัฟแดงนะผมมีบัฟแดง นะ
Time to collect.
ปอนี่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 มาดิมาดิ ห้าวเหรอ
An enemy has been defeated.
เอ้ยเอ้ยมอทอสอิชโดนเลย ไปไป นี่อิชอิชอิชนี่ตีมี่ โดดนี่เจอสเต็ปนี้งงเหมือนกัน งงไหมนี่มาดิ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 เอาไหมเอาไหม อ้าวอ้าว ตายเฉยเลย
You have been defeated.
มังกรตีตาย
Ultimate.
อะไรวะ วิ่งไม่ให้มังกรตีเฉย ป้อมป้อมเพื่อนป้อมป้อม ป้อมโอ้สวยลำใส่
Your team has destroyed a tower.
เอามันไวโอยิง
An enemy has been defeated.
ยิงยิงอีกทีนึงไวโอยิงหน่อยสวย
Onslaught.
เอาเอาลุงลุงลุงไปเข้า แบบนั้นล่ะลุง
Your team has destroyed a tower.
อืม
We are open for business.
Shut down.
ลุง สงสัยลุง
An ally has been defeated.
ลุงโดนแช่แข็ง
Shut down.
หลอกหัวปลาไปไหนก็ไม่รู้ โอ้
Oh.
ปลาหอกไปไหนวะ
An enemy has been defeated.
มา มังกรก่อน
That'll cost you.
นี่ คีบหกแล้ว มาออกมุลาเลย ไม่ได้มุลามาได้ตัวแน่เปอร์เซ็นต์
Relax. You can totally trust me.
นกนกนกอีกทีเออ ไหนไหนไหนอุ้ยสวยเลยพี่เกือบตายตายตาย โดนดัก
Payback time!
ตายตาย อืมตายแบบนี้มาดัก พี่เพื่อนมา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 ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
You gotta roll with the punches, son.
เดินหน่อยเดินหน่อยเดินหาหน่อยหาหาหน่อย มันอยู่ไหน
Attack Slayer!
หายหน่อยหายหน่อย มังกรไหมมังกรไหมมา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 ช่วยไปช่วยเอาดาร์กหน่อยมา เร็ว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  เอาดาร์กก่อน
The Dark Slayer has been defeated.
เรียบร้อยได้ดาร์กมา
I'm gonna just pocket this.
แล้วเซลซิสเซลซิส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเซลซิส เออล่าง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 คลิปเข้า ล่างล่างเดี๋ยวกันล่างก่อนกันขอกันล่างก่อน
Oh.
มาแล้วปลามาแล้ว เหมือนตรงกลางเหมือนจะมีประเด็นไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
An ally has been defeated.
เอาไวโอตายเฉย อืมอืมเซซิสโดนหอก
Time to collect!
มอทอสเอาดิเอาดิ
You have defeated an enemy.
เซซิสน
An enemy has been defeated.
ี่ มามามา เอาดิเตียวเซียนนี่ทีเดียวเอาอีกทีนึงทีนึง
Double kill.
โดนไม่โดนอ่ะ เฉียดไปนิดเดียวหอก ไม่งั้นนะมีอีกศพอ่ะ นี่เอาดีอือวิ่งมาโดนหอกเฉยเลย เฮ้ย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  พลังพลังแห่งความห้าวนี่ไง
Destroyed a tower.
จบไหมจบเรียบร้อยเพื่อน นี่ป้าป้อมไม่ตีเรายิงคนตีคนอย่างเดียว
Ultimate.
เอามาดิตีนี่ตีนี่ มอทอสไปหยิบ
An enemy has been defeated.
มา ป้อมไม่สนเราสนแต่คน เออเซลฟิส
Ultimate.
เรียกคนป้อมป้อมป้อมก่อนป้อมก่อนป้อมก่อน
Onslaught.
นี่ เรียบร้อย ได้ไปหนึ่งอย่าง
Victory!